ต่อไปนี้ เราจะได้ รับชมภาพ โยคีต้นแบบ สาธิตวิธีการกราบสติปัฏฐาน หมายถึงการกราบอย่างมีสติ วัตถุประสงค์ของการกราบนั้น เพื่อ ป้องกันไม่ให้จิตไปคิดถึงอดีตและอนาคต ถ้าเราไม่กราบสติปัฏฐานถ้าเราไม่กำหนดสติเนี่ยใจของเราจะคิดไปถึงอนาคตอดีตบ้าง ใจจะคิดไปถึงอนาคตบ้างฉะนั้นประโยชน์ของการกราบในการบริกรรมภาวนาเป็นการเพื่อฝึกให้เรามีสติ เป็นการสร้างสติ กำหนดรู้ตามความเป็นจริง ฉะนั้นการเรามาสร้างสติคือการกำหนดสติของเรานั่นเองต่อไปนี้โยคีต้นแบบทั้ง3ท่านจะได้ เป็นต้นแบบ ให้เราได้รับชมภาพสาธิตวิธีการกราบสติปัฏฐานคือกราบอย่างมีสติเป็นการต้อนจิตต้อนใจของเราเข้ามาสู่การพิจารณากายในกายนี้อย่างมีสติเป็นลำดับต่อไปก็ขอ เจริญพรโยคีทั้ง3ท่านนั่งคุกเข่าเนาะ นะเตรียมความพร้อมขยับก็ขยับหนอนะ การนั่งนั้นโยคีหญิงต้องนั่งเทพธิดาถ้าเป็นผู้ชายก็ เปลี่ยนจากเทพธิดาเป็นนั่งกระยงเข่าเท่านั้นเองง่ายๆไม่ยาก ฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงก็นั่งลักษณะที่เราได้เห็นภาพนี้ มือ วางไว้ที่หน้าขามือทั้งสองข้างนั้นให้แนบสนิทกันทั้ง5นิ้วทั้งสองข้าง การนั่ง ให้นั่งตัวตรง เอวตรงตัวตรงคอตรงศีรษะตรง นะ อันดับแรกเรากำหนดบริกรรมภาวนาว่านั่งหนอ นั่งหนอ นั่งหนอจากนั้นก็น้อมจิตสติระลึกรู้มาที่มือขวา กำหนดภาวนาว่า พลิกหนอ พลิกหนอพลิกหนอ น้อมจิตสติระลึกรู้ที่มือขวากำหนดที่มือขวาสังเกตอาการเคลื่อนไหวใจ คำบริกรรมภาวนากับความรู้สึกจะต้องไปพร้อมๆกันไม่ก่อนไม่หลังน้อมจิตมาที่มือขวากำหนดยกขึ้นมาสู่ที่หน้าอกของเรากำหนดภาวนาว่าขึ้นหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอทันทีที่มือกระทบกับผ้าก็กำหนดว่าถูกหนอ ถูกหนอถูกหนอจากนั้นน้อมจิตไปที่มือซ้ายกำหนดว่าพลิกหนอ พลิกหนอพลิกหนอยกมือขึ้นมาสู่ที่เนินอกที่มือขวากำหนดว่าขึ้นหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกครั้งที่สามมือประกบกันถูกหนอ ยกมือขึ้นสู่ที่หน้าผากของเราบริกรรมภาวนาว่า ขึ้นหนอ ขึ้นหนอ ขึ้นหนอถูกก็ถูกหนอถูกหนอถูกหนอลดมือลงลงหนอ ลงหนอลงหนอถูกที่หน้าอกก็ถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอกระชับที่หน้าอกก้มตัวลงไปก็ก้มหนอ ก้มหนอก้มหนอ มือขวาลงสู่พื้นกำหนดว่าลงหนอ ลงหนอลงหนอนิ้วถูกพื้นนิดนึงกำหนดว่าถูกหนอ ถูกหนอถูกหนอความหนอความหนอความหนอน้อมจิตมาที่มือซ้ายลงหนอลงหนอลงหนอทันทีมือถูกพื้นกำหนดว่าถูกหนอถูกหนอถูกหนอคว่ำมือลงไปก็คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอแขนตรึงตรงไม่ก้มหน้า ทีนี้ก้มตัวลงไปกำหนดภาวนาว่าก้มหนอ ก้มหนอก้มหนอหน้าผากจรดกับพื้นถูกหนอ ถูกหนอถูกหนอ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมากำหนดว่าเงยหนอ เงยหนอ เงยหนอเหยียดแขนตรึงตรงลำตัวตรึงตรง ไม่ส่งใจออกไปข้างนอกน้อมจิตมาที่มือขวาบริกรรมภาวนาว่า พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอคู่ขึ้นมาสู่ที่หน้าอกของเราขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอทันทีที่มือหรือแขนถูกผ้าก็ถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอให้ติดที่เนินอกนะน้อมจิตไปที่มือซ้ายพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอพร้อมกับโยกตัวแล้วก็คู่แขนขึ้นมา ขึ้นหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอมือกระทบกับผ้ากับแขนก็ถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอ ยกมือขึ้นสู่ที่หน้าผากก็ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอลดมือลง ลงหนอ ลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ก้มหนอ ก้มหนอก้มหนอมือขวาลงก่อนลงหนอลงหนอลงหนอทันทีนิ้วถูกพื้นก็ถูกหนอนิดนึงถูกหนอหน่อยนึงถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอมือซ้าย ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอนิดนึงถูกหนอหน่อยนึงถูกหนอคว่ำก็คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอแขนตรึงตรงก้มตัวลงไปก็ก้มหนอก้มหนอก้มหนอหน้าผากจรดกับพื้นถูกหนอถูกหนอถูกหนอค่อยๆเงยขึ้นมาก็เงยหนอ เงยหนอเงยหนอเหยียดแขนตรึงตรงน้อมจิตมาที่มือขวาพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอพร้อมกับคู้ขึ้นมาขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอถูกหนอถูกหนอถูกหนอมือซ้ายพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอพร้อมกับโยกตัวคู่แขนขึ้นมาขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอยกมือขึ้นสู่ที่หน้าผากขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอลดมือลงลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอครั้งสุดท้ายก้มหนอก้มหนอก้มหนอมือขวาลงก่อน ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอนิดนึงถูกหนอถูกหนอสังเกตที่มือความหนอความหนอความหนอมือซ้ายลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ความหนอความหนอความหนอ ก้มหนอก้มหนอก้มหนอหน้าผากจรดกับพื้นถูกหนอ ถูกหนอถูกหนอค่อยๆเงยขึ้นมาเงยหนอเงยหนอเงยหนอเหยียดแขนตึงตรง น้อมจิตมาที่มือขวาพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอคู้ขึ้นมาขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอพร้อมกับยกตัวคู้แขนขึ้นมาขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอถูกหนอถูกหนอถูกหนอยกมือขึ้นสู่ที่หน้าผากขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ลงหนอลงหนอ ลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอเมื่อกราบครบ3 ครั้งและมือขวาลงสู่ที่หน้าขา ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 มือตั้งฉากไว้ ความหนอ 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 น้อมจิตมาที่มือซ้าย ลงหนอ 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 ทันทีที่มือถูกก็ถูกหนอ ถูกหนอ ถูกหนอ ความหนอ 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 นั่งหนอ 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 ถ้าเราอยากลุกก็กำหนดว่าอยากลุกหนอ อยากลุกหนอ อยากลุกหนอ ขยับตัวก็ขยับหนอ ขยับหนอ ค่อยๆยกขาขวาขึ้น ยกหนอ มือ วางไว้ที่หัวเข่า ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า ค่อยๆลุกขึ้นอย่างมีสติ ขึ้นหนอ ขึ้นหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ เราจะได้สาธิตดูทั้ง3มุมเนาะ วิธีการกราบ กำหนดนั่งหนอ นั่งหนอ นั่งหนอ น้อมจิตไปที่มือขวา พลิกหนอ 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 ยกขึ้นสู่ที่หน้าอกก็ขึ้นหนอ ขึ้นหนอ ขึ้นหนอ ถูกหนอนิดนึง ถูกหนออีกหน่อยนึง ถูกหนอที่เนินอกของเรา น้อมจิตไปที่มือซ้าย พลิกหนอ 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 มือตั้งฉาก ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอนิดนึง ถูกหนออีกหน่อยนึง ถูกครั้งที่3ลงตัวกึ๊บนะถูกหนอ น้อมจิต ยกมือขึ้นสู่ที่หน้าผากของเรา ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอนิดนึง ถูกหนอ ถูกหนอ ลดมือลง ลงหนอ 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 ถูกหนอนิดนึง ถูกหนอ ถูกหนอ 3ตอน ก้มลงไปก็ก้มหนอ ก้มหนอ ก้มหนอ มือขวาลงก่อน ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 ความหนอ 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 แขนตึง ตรง มือซ้าย ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 ความหนอ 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 แขนตึงตรง ลำตัวตรึง ตรง ก้มตัวลงไปก็ก้มหนอ ก้มหนอ ก้มหนอ หน้าผากจะหลดพื้นถูกพื้นก็ถูกหนอนิดนึง ถูกหนอ ถูกหนอ ค่อยๆเงยขึ้นมาก็เงยหนอ เงยหนอ เงยหนอเหยียดแขนให้ตึงให้ตรงนะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องนั่งเทพพนมอันนี้เป็นผู้หญิงนั่งเทพธิดาน้อมจิตไปที่มือขวาพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอคู่ขึ้นมาสู่ที่หน้าอกของเราขึ้นหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอน้อมจิตไปที่มือซ้ายพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอพร้อมกับโยกตัวแล้วก็คู่แขนขึ้นมาขึ้นหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอสังเกตมือทั้ง5นิ้วจะแนบสนิทกันแม้แต่หัวแม่มือก็ต้องไม่แตกออกจากกันสังเกตโยคีต้นแบบเนาะ ลดมือลงก็ลงหนอลงหนอ ลงหนอ ถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอขยับที่หน้าอกก้มตัวลงไปก็ก้มหนอก้มหนอก้มหนอมือขวาลงก่อน ลงหนอ ลงหนอ ลงหนอสังเกตให้ดีนะถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอตั้งฉากเอาไว้อย่าใจร้อนคว่ำก็คว่ำหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอ น้อมจิตไปที่มือซ้ายหลุดออกจากหน้าอกก็ลงหนอ ลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ ก้มหนอ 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 ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ เงยหนอ เงยหนอ เงยหนอน้อมจิตมาที่มือขวาพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอจังหวะนี้โยกตัวแล้วก็คู่แขนขึ้นมาขึ้นหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอถูกหนอถูกหนอถูกหนอจังหวะนี้นิ้วชี้จะแนบสนิทที่หน้าผากของเรา หัวแม่มือตรงเล็บมือทั้งสองข้างจะอยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วของเรา นะโยคีจะต้องใส่ใจต่อจะต้องตั้งใจ จะต้องเอาใจใส่ คนเราถ้าขาดสติเสร็จแล้ว ใจก็จะไปคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคต ถ้าขาดความสติขาดความเอาใจใส่ยิ่งฟุ้งซ่าน นะฉะนั้นเราจะต้องแนบ สนิท กายใจของเราต้องดูอาการการเคลื่อนไหวต้องเป็นนักสังเกต ลดมือลงก็ลงหนอ ลงหนอลงหนอ ถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอจะเป็น3ตอนทีนี้ก้มตัวลงไปครั้งสุดท้ายก้มหนอ ก้มหนอก้มหนอจังหวะสำคัญเวลาก้มตัวโยคีใหม่มักจะขาดสติเวลาก้มตัวมือก็จะหลุดออกจากหน้าอกไปด้วยฉะนั้นโยคีใหม่จะต้องใส่ใจจะต้องระมัดระวังจะต้องมีสติระลึกรู้ด้วยความไม่ประมาท ใส่ใจตั้งใจเอาใจใส่เป็นพิเศษแล้วก็ต้องสังเกตด้วย ทีนี้มือขวาลงก่อน มือซ้ายยังอยู่ที่หน้าอกมือขวาลงก่อนกำหนดภาวนาว่าลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอนิดนึงถูกหนอหน่อยนึงถูกหนอ ความหนอความหนอความหนอมือซ้ายลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอตั้งฉากเอาไว้ถึงบทความก็ความหนอความหนอความหนอแขนตึงตรงอย่างนี้เนาะ นะจะไม่งอแขน เวลาก้มลงไปก็ก้มหนอ ก้มหนอก้มหนอหน้าผากจรดกับพื้นก็ถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอ นะค่อยๆเงยขึ้นมาอย่างมีสติเงยหนอ เงยหนอ เงยหนอหนอแขนตึงตรงลำตัวตึงตรง น้อมจิตมาที่มือขวาพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอขึ้นก็ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอถูกหนอถูกหนอถูกหนอมือซ้ายพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอพร้อมกับโยกตัวแล้วก็คู้แขนขึ้นมาขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอถูกหนอนิดนึงถูกหนออีกหน่อยนึงถูกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอลดมือลงลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอกราบครบ3ครั้งแล้วมือขวาลงสู่ที่หน้าขาของเราลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ความหนอความหนอความหนอมือซ้ายลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอความหนอความหนอความหนอ นั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอ นะถ้าอยากลุกก็อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอขยับก็ขยับหนอขยับหนอขยับหนอยืนด้วยเข่าก็ยืนหนอยืนหนอค่อยๆยกเข่าขวาขึ้นขึ้นหนอขึ้นหนอก็ลุกขึ้นก็ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอยืนก็ ยืนหนอ ยืนหนอยืนหนอนะ อันนี้วันนี้สาธิตวิธีการกราบวิธีการลุกวิธีการยืนวิธีการเก็บมือหนอไปเราวิธีการเก็บแขนก็ยกมือซ้ายไปข้างหลังก็ยกหนอยกหนอยกหนอ ไปหนอไปหนอไปหนอถูกก็ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ น้อมจิตไปที่มือขวาก็ยกหนอยกหนอยกหนอ ไปหนอไปหนอไปหนอถูกก็ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ยืนหนอยืนหนอยืนหนอเราจะยืนสมาธิเป็น